โคดี้ กัคโปยิงประตูแรกของเขาให้กับหงส์แดง โคดี้ กัคโปกองหน้าของทีมลิเวอร์พูลทีมอันดับ เก้า ในศึกพรีเมียร์ลีกทำประตูแรกให้กับสโมสรกับชัยชนะเกมแรกในช่วง ห้า นัดหลังสุด ด้วยการเอาชนะคู่แข่งร่วมเมืองอย่างเอฟเวอร์ตัน สองศูนย์ ที่แอนฟิลด์เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา จากรายงานโมฮาเหม็ดซาลาห์ยิงประตูแรกให้ลิเวอร์พูลขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ ในนาทีที่ สามสิบหก ส่วนโคดี้ กัคโปกองหน้าทีมชาติเนเธอร์แลนด์ที่เพิ่งย้ายมาร่วมทีมด้วยค่าตัว สามสิบเจ็ด ล้านปอนด์ทำประตูแรกของเขากับหงส์แดงในนาทีที่ สี่สิบเก้า สำหรับลิเวอร์พูลที่แพ้ สาม เกมจาก สี่ นัดหลังสุดในลีก เสียไป เก้า ประตูและยิงได้เพียง หนึ่ง ประตู โดยเกมนี้ทีมของเจอร์เก้นคล็อปแข็งแกร่งและเฉียบคมกว่า จนได้รับชัยชนะในลีกครั้งแรกในปี สองพันยี่สิบสาม นี้โดยไต่ขึ้นไปอยู่อันดับ เก้า ของตารางมี สามสิบสอง คะแนนหลังจากผ่านไป ยี่สิบเอ็ด เกม ผมมีความสุขกับฟอร์มการเล่นของทีมในนัดนี้ เราจำเป็นต้องเก็บแต้มในคืนนี้ให้ได้และไม่ปล่อยให้เอฟเวอร์ตันเล่นอย่างเขาที่ต้องการ เราครองบอลได้เหนือกว่าเล่นบอลและข้ามบอลสลับไปมา ปล่อยให้นักเตะได้ทำเกมแต่ทั้งสองประตูมาจากจังหวะโต้กลับ